งดีๆนะทุกคน ทำไมเราทุกคนเกิดมาถึงเจ็บป่วยต่างกันถึงมีโรคภัยไข้เจ็บไม่เหมือนกันทำไมบางคนดูแข็งแรงแต่กลายเป็นมะเร็งบางคนเป็นโรคเลือดบางคนก็เป็นโรคนั้นโรคนี้โรคนู้นเดี๋ยวคุณมาฟังกันนะเพราะเรื่องนี้นะคะไม่ได้พูดเองมีอ้างอิงนะคะว่ามาจากหนังสืออะไรเดี๋ยวจะบอกกันนะคะเพราะทุกอย่างอันนี้นะคะเป็นการเก็บข้อมูลมาจริงๆนะคะเรามารู้จักในเรื่องของธาตุเจ้าเรือนนะคะธาตุเจ้าเรือนคืออะไรคุณเคยได้ยินไหมธาตุเจ้าเรือนนะคะความหมายก็คือการที่เราเกิดมามีธาตุสี่ธาตุดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่ธาตุนี้ค่ะเมื่อมารวมกันแล้วนะคะเขาก็จะเรียกว่าธาตุเจ้าเรือนธาตุเจ้าเรือนนะคะฟังนะคะมันจะมีธาตุเด่น เราทุกคนเกิดมามีธาตุเด่นนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะธาตุของแต่ละคน จะไม่เหมือนกันเด่นมากเด่นน้อยบางคนมีธาตุที่แบบเสื่อมมีธาตุที่พร่องมีธาตุที่มากไปเกินไปนะคะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันจะบอกว่าธาตุเจ้าเรือนนะคะ มันก็จะมีธาตุดินน้ำลมและไฟอย่าง ดินน้ำลมไฟสี่ธาตุนี้รวมกันนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะมันจะมีธาตุหนึ่งที่เด่นที่สุดในตัวคุณ นะคะมันจะมีธาตุที่เด่นที่สุดในตัวคุณหนึ่งมันเกิดจากเดือนเกิดก็ได้ปีเกิดก็ได้หรือเกิดจากแต่จริงภูมิกำเนิดของเราเกิดมาต้องมีธาตุนะคะต้องมีธาตุเจ้าเรือนอยู่แล้วนะคะเราจึงเป็นองค์ประกอบเป็นตัวคนอยู่แบบนี้ ธาตุก็คืออวัยวะภายในของเราคืออวัยวะที่มันส่งออกมาภายนอกนะคะทีนี้ครูกำลังจะอยากให้คุณรู้ว่า ธาตุธาตุเจ้าเรือนนะคะหรือชาวบ้านทั่วๆไปอะค่ะ เขาเรียกกันว่าธาตุกำเนิดนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาเรียนนะคะเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยหรืออะไรก็ตามเขาจะเรียกว่าธาตุเจ้าเรือน แต่ถ้าเกิดพวกเราอะค่ะหรือเราเคยได้ยินปู่ย่าตายายเราพูดอะค่ะเขาจะพูดว่าธาตุกำเนิดนะคะทำไมป่วยบ่อยจังวะป่วยตั้งแต่เกิดเลยอะไรเงี้ยแบบธาตุกำเนิดมันไม่ดีธาตุมันไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะประมาณนี้นะที่เราเคยได้ยินทีนี้เราลองมาดูนะคะว่า เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณเสียสมดุลของธาตุคุณจะเกิดปัญหาสุขภาพอย่างแน่นอนมนุษย์มีสี่ธาตุดินน้ำลมและไฟ คุณมาดูนะคะถ้าสมมุติว่าคุณน่ะพร่องในเรื่องของธาตุดิน ถ้าสมมติร่างกายของคุณน่ะธาตุดินมากเกินไปหรือธาตุดินน้อยเกินไปธาตุดินมันพร่องมันไม่อยู่ในภาวะที่ปกติสมมติว่าคุณเกิดมาธาตุดินนะคะคุณเป็นเกิดมาแล้วมีภาวะธาตุเป็นธาตุดินแต่ภาวะธาตุของคุณดันพร่องอย่างเงี้ยค่ะ ธาตุเจ้าเรือนคือธาตุดินแต่ธาตุดินในร่างกายของคุณดันพร่องนะคะดูดีๆคุณจะรู้ได้ไงว่าธาตุอะไรคุณพร่อง ดูนะคะครูจะเฉลยให้คุณทุกอันเลย